มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ครับ ระหว่างเวสต์แฮมพบกับแมนยู ราคาต่อรองเปิดมาที่แมนยูต่อครึ่งลูก เวสต์แฮมเตรียมเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมแมนยู โดยเจ้าบ้านเวสต์แฮมภายใต้การนำทีมของเดวิดมอยมาด้วยสภาพทีมที่พร้อมลุยตามเคยนะครับ ความฟิตเต็มถังมากกว่าอยู่แล้ว เพราะพวกเขานั้นไม่ได้มีโปรแกรมกลางสัปดาห์ แถมผลงาน 3 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นก็เป็นการเก็บชัยมาทั้งหมดอีกด้วย ส่วนทางฝั่งแมนยูแน่นอนว่าชื่อชั้นดูดีกว่านะครับ แต่ทว่าลูกทีมของโอเล่เนี่ยก็ยังมีเกมที่ยากรอพวกเขาอยู่ เพราะต้องเก็บแรงไว้ซัดกับอาร์บีไลป์ซิกในรายการบอลยุโรปนัดกลางสัปดาห์ ส่งผลให้ความเต็มที่ในการเล่นเกมนี้นั้นลดน้อยถอยลงไปอย่างแน่นอนครับ แถมการแพ้มาในเกมที่แล้วก็ทำให้ทีมนั้นเสียกำลังใจอีกด้วย ดังนั้นเกมนี้เจ้าถิ่นจึงมีลุ้นไม่แพ้ไปได้อย่างแน่นอนครับ ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยขุนค้อนเวสต์แฮมสกอร์ที่คาดเวสต์แฮมเปิดบ้านเสมอแมนยู 1-1